Good afternoon, parent and student. How are you today? How are you today? I'm great. It's me again, teacher Urailuk Onparsong นะคะ หรือเด็กๆเรียกว่าครูต้อมนะคะ เด็กๆคะวันนี้ครูต้อมจะมาสอนวิชาภาษาไทยนะคะ ก่อนที่เราจะได้ไปเรียนรู้กันครูต้อมมีปริศนาคำทายมาทายเด็กๆด้วยนะ เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาเช็คชื่อกันก่อนนะคะ ว่ามีเด็กอนุบาล 3 เข้ามาเรียนทุกห้องหรือเปล่านะคะ เราตกลงกันแล้วนะว่าเราจะเช็ครวมนะคะ KGT/1
Yes, I'm here.
KGT/2
Yes, I'm here.
KGT/3
Yes, I'm here.
KGT/4
Yes, I'm here.
KGT/5
Yes, I'm here.
and KGT/6
Yes, I'm here.
น่ารักมาก เข้ามาเรียนครบทุกห้องเลยนะคะ เด็กๆ คะ Are you ready? Yes, we are. เด็กๆ คะ Sit properly นะคะ Listen carefully นะคะ ตั้งใจฟังนะคะ ปริศนาคำทายของครูต้อมก็คือ ตัวฉันเป็นใคร ใช้ครีบและหาง เคลื่อนไหวร่างกาย อยู่ในน้ำเอ่ย Say again, please. พูดตามอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวฉันเป็นใคร ใช้ครีบและหาง เคลื่อนไหวร่างกาย อยู่ในน้ำเอ่ย เด็กๆว่าเป็นตัวอะไรคะคำตอบของปริศนาคำทายอันนี้นะคะ จะเป็นตัวพยัญชนะที่ครูต้อมสอนวันนี้เลยนะ ใช่ค่ะ ปลา เด็กๆพูดตามครูต้อมเลยนะคะ ปลา สเปลปลาค่ะ ปลออา ปลา ปลออา ปลา Fish fish F I S H fish ปลา วันนี้เราจะเรียนพยัญชนะปอปลานะคะ เด็กๆ คะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้การคัดพยัญชนะปอปานะคะ เรามาท่องคำคล้องจองกันก่อนนะคะ ปอปลาเวียนว่ายในสายน้ำใส เพลินตาเพลินใจได้ชมปลาเอ่ย Say again, please.
ปอปลาเวียนว่ายในสายน้ำใส เพลินตาเพลินใจ ได้ชมปลาเอ่ย เด็กๆ คะ ไปฝึกท่องคำคล้องจองนะคะ แล้วเราไปเรียนรู้ พยัญชนะปอปลา เสียงปอ เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาลับสมองกันก่อนนะคะ ลับสมองข้อที่ 1 number one นะคะ เด็กๆ ดูภาพที่ครูต้อมให้ดูนะคะ ภาพนี้เรียกว่าอะไร ภาพนี้เรียกว่าอะไร ข้อที่ 1 เนื้อปลา ข้อที่ 2 ก้างปลา Say again please นะคะ ข้อที่ 1 เนื้อปลา ข้อที่ 2 ก้างปลา ภาพที่ครูต้อมขึ้นมาให้เด็กๆดู เรียกว่าอะไรคะ ครูต้อมจับเวลาแล้วนะ One, two, three, four, five, time up. เรียกว่าอะไรคะ ก้างปลาค่ะ เรียกว่าก้างปลาถูกต้องค่ะ เด็กๆ คะ เวลารับประทานปลานะคะ เด็กๆ จะต้องระวังก้างนะคะ เพราะว่าจะเป็นชิ้นเล็กบ้างชิ้นใหญ่บ้างเนี่ย จะติดคอได้นะคะ ลับสมองข้อที่ 2 แล้วนะคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ สเปลตามคุณครูก่อนนะคะ F I N S fins. Say again, please. F I N S fins. คำนี้แปลว่าอะไรคะ ข้อที่ 1 หาง สเปลหางก่อนค่ะ หอ อางอ หาง ข้อที่ 2 ครีบ คอ รอ อี บอ ครีบ Say again, please. คอ รอ อี บอ ครีบ จับเวลา One, two, three, four, five, time up. คำนี้แปลว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ แปลว่า ครีบนะคะ เป็นส่วนประกอบของปลานะคะ เด็กๆ คะ ลับสมองข้อที่ 3 แล้วนะคะ ปลาหายใจทางไหน ปลาหายใจทางไหน ข้อที่ 1 จมูก สเปลค่ะ จมอูก จมูก ข้อที่ 2 เหงือก เอ หองอ อือ อ ก เหงือก เด็กๆ นะครูต้อมจับเวลาแล้วนะ one two three four five time up ปลาหายใจทางไหนคะ ถูกต้องค่ะ ทางเหงือก เด็กๆ คะ เรามาเรียนรู้คำที่มีเสียงปอนะคะคำที่มีเสียงปอ ปานะคะคำที่หนึ่งปู ปู สเปลเลยค่ะ ปอ อู ปู ต่อไปนะคะคำที่สองปลา ปอลออา ปลาคำที่สามมีอะไรคะ เสียงปอ เปิด A ปอ อีดอ เปิด ต่อไปมีคำที่สี่ไหมนะ มีสิ ปอ ปอปูปอลออูกอปูต่อไปคำที่ห้านะคะ ปอ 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 อกอ ปอคำที่หกนะคะ ปอ ปิด ปอ อิ ดอ ปิดคำที่เจ็ดนะคะ ปอ เป็ด เอ ปอ ไม้ไต่คูดอ เป็ดคำที่เจ็ดนะคะไม่ใช่สิคำที่แปดแล้ว เป่า เอ ปอ อา เป่า ไม้เอก เป่าคำที่เก้านะคะ ปอ เปียก เอ ปอ อี ยอกอ เปียกคำที่10ปอ ปี ปอ อี ปี ไม้เอก ปี แล้วยังต้องมีคำที่ 11 12 13 14 15ครูต้อมอยากรู้จังเลยว่าเด็กๆจะไปหาให้ครูต้อมไหมนะ เด็กๆ คะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาคัดพยัญชนะ ปอ ปา นะคะ เด็กๆ ดูตัวอย่างจาก ตัวสีแดงข้างหน้านะคะ เด็กๆขยับนิ้วเข้ามาค่ะ เห็นจุดใช่ไหมคะ เด็กๆลากม้วนหัวกลมมาข้างหน้า ไม่เต็มช่องนะคะ ลากลง ถอยหลังหนึ่งช่อง ลากขึ้น เลยบรรทัดขึ้นไปสองช่องนะคะ แต่ไม่ถึงเส้นข้างบนนะคะ จะเหลือไว้ช่องหนึ่งนะคะ ตัวต่อมาค่ะ โค้งมาข้างหน้า ลากลง ถอยหลัง ลากขึ้น เด็กๆไม่ยกมือนะคะ ไม่ต่อเส้นนะคะ ลากทีเดียวให้เสร็จหนึ่งตัวเลยนะคะ ม้วนหัวกลม ลากลง เด็กๆดูนะคะครูต้อมไม่ได้ยกดินสอขึ้นเลยนะคะ ลากขึ้น อย่างนี้นะคะ ม้วนหัวกลม ลากลง ถอยหลัง ลากขึ้น หางยาว บรรทัดที่ 1 เสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาดูบรรทัดที่ 2 กันนะคะ ตัวแรกของบรรทัดที่ 2 ให้ตรงกับตัวสีแดง โค้งวงกลม ลากลง ถอยหลัง แล้วก็ลากขึ้น เด็กๆสังเกตนะคะ คุณครูไม่ได้ยกมือเลยนะคะ ครูต้อมลากไปทีเดียวให้เสร็จหนึ่งตัวเลย ต่อมาตัวที่ 3 นะคะ ปอปา ต่อไปตัวที่ 4 นะคะ โค้งมาข้างหน้าครึ่งช่อง ลากลงสามช่อง ลากขึ้น ต่อไปนะคะ ตัวที่ 5 นะคะ คุณครูต้อมจะคัดให้เด็กๆดูสองบรรทัดนะคะ บรรทัดที่ 3 แล้วก็บรรทัดที่ 4 เด็กๆคัดให้เสร็จนะคะ แล้วถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะ ค่อยๆคัดนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ การคัดตารางเนี่ยนะคะ เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือให้ประสานสัมพันธ์กับสายตานะคะ แล้วก็ยังฝึกสมาธิด้วยนะคะ เด็กๆใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ เด็กๆคะ วันนี้เรามาสรุปกันนะคะ ว่าเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรไปบ้างนะคะ เด็กๆคะอย่าลืมกลับไปท่องคำคล้องจองนะคะ แล้วก็ไปทายปริศนาคำทายกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ เด็กๆคะวันนี้เราได้คัดพยัญชนะปอป่านะคะ เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือนะคะ ให้ประสานสัมพันธ์กับสายตานะคะ แล้วก็ฝึกสมาธิด้วยนะ ถ้าเด็กๆค่อยๆคัด เด็กๆก็จะคัดตรงกับเส้นนะคะ ได้เรียนรู้คำที่มีเสียงปอนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ การที่เรารู้จักพยัญชนะหลายๆตัว และเสียงของพยัญชนะตัวนั้นๆ เราก็สามารถเรียนรู้คำได้หลายๆคำเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปฝึกฝนกันนะคะ เด็กๆ คะ คุณครูทุกคนนะคะ ยังมีความห่วงใยนะคะในตัวเด็กๆ นะคะ เพราะว่าในสถานการณ์โควิดเนี่ยนะคะ เด็กๆ ก็ยังจะต้องการ์ดไม่ตกนะคะ เด็กๆ จะต้อง wash your hand แล้วก็ wear your mask social distancing นะคะ เด็กๆ จะได้สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วเราจะได้กลับมาเรียนกันที่โรงเรียนไวๆ นะคะ